โอ้ยปลาเยอะแยะเลย
ปลาที่ไหนล่ะ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยมันปลาจริงนะนี่
เยอะแยะเลยมันออกมาจากรูเนี้ย เฮ้ย เยอะแยะเลย
นี่
สุดยอด ปลา
ปลาอะไรวะ
เยอะมาก
ลูกปลานิล
เยอะมาก
ลูกปลานิลเนี่ยมันอยู่ได้เพราะว่า
เยอะมาก
แม่มันมาคลอดในน้ำเค็ม
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก อันนั้นปลาลูกคอกไหมปลาลูกคอกไหม
ป๊าด
อันน่ะตัวใหญ่ๆน่ะ
อะไรกัดกันนะ
โอ้เยอะมาก ปลาเยอะจริงๆ
ป๊า ด
สุดยอดอะดูดิดูดิอยู่ดูตรงนี้สิดูตรงนี้ดูตรงนี้
อุ้ยอุ้ยนู่นก็มีนะ อืม
นี่ไง
มันกุ้งปะวะ
ปลา กุ้งที่ไหนล่ะนี่ดำๆนี่คือปลาทั้งหมดเลยนะเนี่ยอย่าไปกวนมัน เอาแล้วจะลงไปทำไมนี่
จับมัน
เอ้า นี่ไงตัวกระชอนเนี่ยแม่เอากระชอนมานี่ จะไปจับมันทำไม เนี่ยมันเข้าไปในโพรงเนี้ยเมื่อกี้ออกมาเต็มเลย
โอ้โห
เยอะมาก
ลูกปลาจริงนะวะ
ปลาอะไรอะ
ว้าไม่ต้องซื้อมาปล่อยแล้ว
ลูกปลานิลเหรอ ไม่ใช่ปลาอะไรก็ไม่รู้อะ
ซิว
แล้วไปกวนมันทำไมเนี่ย